H B P Herb นะครับผมกินแล้วรู้สึกว่าเบาหวานผมเนี่ยน้ำตาลเนี่ยลดลง น้ำหนักก็จะขึ้นเพราะปกตินั้นถ้าน้ำตาลขึ้นเนี่ยนะ น้ำหนักจะลดอันนี้ยิ่งกินน้ำหนักก็ยิ่งเพิ่ม นอนหลับสบายครับอันนี้ยืนยันด้วย ประสบการณ์ที่กินมา ประมาณ สองถึงสาม เดือนนอนหลับสบายนอน ไม่ไม่มีสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ตัวเบา นะครับก็สำหรับคนที่เป็นเบาหวานผมเป็นมาประมาณ ห้า ปีนะครับก็กินมาเยอะแยะไปหมดก็ถ้าควบคุมอาหารแล้วก็กิน H B P Herb ควบคู่กันไปควบคู่กับยาหมอนะครับอย่าไปทิ้งยาหมอนะก็จะช่วยให้น้ำตาลปรับสมดุลในน้ำน้ำตาลในเลือดก็จะทำให้น้ำตาลอยู่ในระดับที่ไม่สูงจนเป็นอันตรายต่อ ร่างกายของทุกคนนะครับก็ขอแนะนำตัวนี้นะครับ H B P Herb ครับ